เอาล่ะทุกคน และครั้งนี้เราก็มาอยู่กันใน
อืม
map Story เช่นเคย ในเกม Roblox
ว้าว
เย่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 
สุด
เย่
ซึ่งใน
ยอด
เย่
ครั้งนี้นะ ฉันติดต่อกับเพื่อนของฉัน จะบอกว่าเพื่อนฉันเนี่ยกำลังจะไปที่ปารีส และพวกเราเนี่ยจะได้ติดเครื่องบินไปแบบฟรีๆเลยล่ะ
น้ำไหมคอแห้ง
โอ้
อู้
อะ
เฮ้ย
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
น้ำไหม ไข่น้ำไงไข่น้ำ
ฮะ
หัวเราะนี่
น้ำมะนาว
โอ้
ขายน้ำ
น้ำมะนาว
โห
มะนาวเหรอ
เอาน้ำมะนาวไหม
พี่ไม้ นี่นายมี
ฮะ
โอ้โห
ขายน้ำข้างหลังตัวแล้ว นายยังมีขายน้ำข้างหน้าอีกเหรอ โอ้โห
เออ
บอกเลยว่าอย่างรกอะ
ระยิบระยับ
รกจริง
โอ้โหสุดยอดจริง
ไม่คุณว่าผมผมขายน้ำ
และเดี๋ยวนะฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่ง นายมีน้ำยังไม่พอ
ไรเลอร์
และไอ้ที่มันงอกๆมาเป็นถั่วงอกข้างแขนนายนี่มันคืออะไรเนี่ย
พรศักดิ์พรศักดิ์
พี่พรศักดิ์เหรอ
โอ้
ชื่อพรศักดิ์เหรอ
พรศักดิ์
ย
ส่องแสงเปล่า
ไม่ไหวตอนนี้เนี่ยคนเริ่ม
ส่องแสงหรือเปล่าเออ
ไม่ส่องดิ
มามุงดูกันใหญ่แล้วดูสิ นี่นายดูโอ้โหนั่นมันตัวบ้าอะไรเนี่ย นี่พี่ขอซื้อน้ำหน่อยสิ ใช่ขายน้ำเท่าไรล่ะฮะ
น้ำไหมจ๊ะ
พวกเราไม่ได้ขายฟรีที่สำคัญเนี่ยเราต้องรีบขึ้นเครื่องบินแล้ว เพราะว่า
โอเค
ตอนนี้เนี่ยเครื่องบินใกล้จะออกแล้วด้วย ต้องรีบไปที่บ้านของเพื่อนเราแล้ว
ไปขายน้ำบนเครื่องบินขายน้ำเครื่องบิน
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราอย่ามัวเสียเวลาเลย
เหลือเยอะ
พรุ่งนี้เช้าเขาจะเริ่มออกเดินทางแล้ว เดินทางไปที่บ้านเพื่อนฉันกันเถอะ Let's go
Let's go
เพื่อนนายชื่ออะไรเพื่อนนายชื่ออะไร
นี่ Home Alone ภูมิใจเสนอ ทันตะดันเฮ้ยพวกนายเตรียมของกันหรือยัง
รถ
โอ้ย ดูสิญาติเยอะมากเลยอะดูเหมือนว่าทุกคนเนี่ยจะจัดของกันใหญ่เลยนะ
อืม
ตื่นเต้นสำหรับทริปนี้จริงๆ
อยากไปปารีส
สวัสดีสวัสดี
ด
สวัสดีฮะ
สวัสีดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดี
สวัสดีฮะ
โอ้โห ดูมี brother ด้วย brother Uncle Frank เฮ้ย นี่จุ๊บแจงมาซบไหล่ฉันทำไม ทุกคนฉันชื่อว่าเควิน
หนาว
และฉันดีใจที่พวกนายมา และอยากจะไปปารีสกับพวกเรา โหดูเหมือนข้างหลังนายยุ่งมากเลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ แต่ก่อนที่เราจะไป นายลองสำรวจบ้านฉันดูก่อนดีป่ะล่ะเผื่อเจอตังค์ที่แม่ฉันซ่อนอยู่
ไปดิ
เฮ้ยดีดี
เฮ้ย ดีดีดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไหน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 
โอ้โหคุณลุงสวัสดีคร
สำรวจเลย
หาที่ขายน้ำก่อนแล้วกัน
ับสวัสดีสวัสดีขึ้นมาข้างบนได้เลยนะข้างบนตรงนี้มีของแจมๆเพียบเลยหนังสือว่าเอ้ยไม่ใช่หนังสือเรียนน่ะโอ้
ไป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 
อื
โห
ม
ห้องนี้คือมีโปสเตอร์ติดสวยงามมากเลยนะเนี่ยนี่มันดาราดังอ่ะดูดิ
หล่อชะมัด
เอ้ย แล้วขอนอน
นี่มันลุงไอ้นี่มันเหรอลุงลุงโพล
ลุงพองเหรอ
ลุงพอล
ลุงพอล
เฮ้ยตรงนี้ก็สามารถมองวิวได้ฉันนะจะจองเตียงสีแดงล่ะวันนี้
พอลชัย
โอ้ยผมตอนนอนนอน
ส่วนฉันจะขายจะขายตรงนี้นะ
จะขายในบ้านเลยเหรอ
เออคนเยอะ
<chuckles>
ฮ่าแม่ฉันบอกว่าตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วล่ะพวกนายควรจะจัดกระเป๋าได้แล้วนะ
แพ็คกระเป๋าเหรอ
อืม
เอ๊ว่าแต่กระเป๋าเราควรเตรียมอะไรไปดีอะเลือกเสื้อผ้าแล้วก็แพ็คใส่ได้เลย
อุ้ย
โอเค
งั้นฉันเอาเสื้อลายสก๊อตไปนะจุ๊บแจงเอาอะไรไปบ้างูอะ
ล้อสีชมพ
เอาชมพูด้วยแล้วกัน
ฉันเอาสีชมพูไปแล้วกัน
ฉันเอากางเกงยีนไปด้วยละกัน
เอาหมดเลยแล้วกัน
มีคำถาม
โอ้โหเอารองเท้าด้วยอุ้ยเสื้อชมพู
ไป
อะไรเหรอพี่โม่
ก็อยากได้เหมือนกันน่ะ
ไป
กางเกงยีนก็เอาไป
เฮ้ยพวกเราใส่เสื้อชมพูพร้อมกันเลยดีไหมอะ
ปารีส ผมอยากรู้ว่าไปปารีสต้องแบบเอา
เอาไปหมด
เฮ้ย
กางเกงในไปปะ
เอาไปสิพี่
ไม่ต้องหรอก ใส่ตัวเดียวก็พอเอามีแมวเดินผ่านด้วย
เหรอ
โอเคเรียบร้อยแล้วเย้
โอ้อะไรอะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไร เสียงอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ทำไมบ้านสั่น
เสียงอะไร
มันเกิดอะไรขึ้น
เสียงอะไรอ่ะ
มีเสียงนะมีเสียงดังกึกกัก หรือว่า เฮ้อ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  โอ้ my god นั่นแหละนั่นคือ ตาแก่ที่ชื่อว่าโจลี่อยู่ห่างๆเขาไว้ดีกว่านะทำไมอะ เห็นคนแถวนี้เนี่ยเขาเล่าลือกันว่าแกคือฆาตกร
เฮ้ย
เฮ้ย และที่สำคัญนะในขยะที่อยู่ข้างๆแกนั้นมันเอาไว้เก็บศพที่แกฆ่าไว้ด้วยล่ะ
เฮ้ย
โอ้โหหมก
อุ้ยเขาเป็นคน
โอ้
ศพเหรอ
โอ้ ขนาดนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
เลยเหรอ
เขาเห็นเราแล้ว
เมื่อกี้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเขาเหมือนจะเห็นเราด้วย
เขาเห็นเรานะ
เต็มของเลย
แต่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 ฉันคิดว่ามันน่ามันจะไม่เป็นไรมั้งเอาล่ะพวกเราอย่าคิดมากเลยลงไปกินข้าวกันดีกว่าเตรียมของ
มีไม้
อ้าว
เหมือนกัน ถ้าลุงโจลี่มาเมื่อไหร่แล้วก็
โอเค
<laughs> นาหันแน่
พูดซะน่ากลัวชวนกินข้าว
<laughs> ดูทุกคนที่ถือไม้ <laughs> นี่เด็กๆถือไม้กันทำไมล่ะจ๊ะเนี่ยฮะ
<laughs>
เอาล่ะทุกคนพรุ่งนี้เนี่ยเราจะออกเดินทางกันแต่เช้านะก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยกินข้าวให้เรียบร้อยขอให้มีความสุขกับขาไก่งวงนะจ๊ะ
อืม
โอ้ยหิว
ถือ
โอ้
แล้ว
ไม้เลย
โห
ขาไก่งวงดีอร่อยอร่อยนะเนี่ย
อ่ะ
อยาก
อืม
อยากกินมากกว่านี้อีกอะ
แม่ อยากจะบอกอย่างหนึ่งมันโคตรไม่อร่อยเลย
โอ้ หมาไม่รับประทานงั้นเหรอ
ฮะ เควิน นี่แกกล้าพูดกับฉันแบบนี้ได้ไงฉันเป็นแม่ของแกนะ เฮ้ยอย่าทะเลาะกันครับทุกคน
ตีกัน
แหมก็ผมน่ะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อใจตัวเองและผมไม่เคยโกหกใครด้วย นั่นบรรยากาศมาคุเลยทีเดียว
อืม
โอ้ย
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นพวกแกไม่ต้องกินข้าวแล้วไปถึงเวลานอนของ
อ้าว
เอ้า
ทุกคนแล้ว
อ้าว
ขึ้นไปนอนบนชั้นดาดฟ้าที่สำคัญนะแกและเพื่อนๆหอบเสื้อผ้าขึ้นไปนอนข้างบนเดี๋ยว
เอ้า
เอา
นี้เลยอ้าว
อ้าว
อ้าว
ทะเลาะกันเองแล้ว
ซวยกันหมด
ทำไมต้องเอา
ทำไมอด
เลย
โดรนไปด้วยเลย
กินวะ
สวย
ไอ
อ่ะ
เลย
ไอเควิน
นี่
เฮ้ย
หืมเอาไม้
ฉันหิวจนขนาดฉันเอาน่องไก่ขึ้นมากินข้างบนเลย
<laughs> ไม่ใช่ถือไม้ทำไมเลย
เอามาเอามาด้วยเอามาด้วย
<laughs> อยู่ตรงนี้ไปจนถึงเช้าเลยแล้วกันฉันจะมาปลุกถ้าพวกเราจะออกเดินทางไปยังปารีสแล้วเข้าใจไหมเควิน เฮ้ย ผมขอผมขอไม่ให้เจอแม่เลยตลอดไปเควินดูโกรธมากเลยนะเนี่ย
อืม
หืม ใจเย็นๆครับทุกคน ได้ไอ้ลูกไม่รักดีรู้ไหมว่าแม่เจ็บนะ <laughs> โอ้โหปิดประตูอย่างดัง
อ้าวอุ้ยอุ้ย
โอ้โฮ
ปิดประตูที่บ้าน
นั่นปิดประตูหรือแม่วาง
นึกนึก
สั่น
ระเบิดนะ
นึกนึกว่ารถชน
อ้าวแล้วตอนนี้เรากินได้ไหมอ่ะ
วิ่งเนี่ย อื้อฮือ
เป็นเด็กไม่ดีเลยอะเควินน
อืม
ใช่ นิสัยไม่ด
ะ
ี
เอาล่ะพวกเรารีบนอนกันดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปปารีสแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนพวกพวกนายมีน่องไก่นะเราไม่มีน่องไก่อะเขา
เฮ้ย
เงีย
เอาล่ะ
อ้าว
ม
ทุกคนได้เวลาแล้ว
นายกินไปแล้วหรือเปล่าถ้าใครมีน่องไก่เอาเรามาชนกันดีกว่าก่อน
ถ้าพวกนายหิวแล้วก็ ถ้า
อ้าว
ที่เราจะ
พวกนายหิว
เรากิน
นอน
แล้วก็
ไปแล้วอะดิ
นี
อิตารากิ่มา
หนน้องไก่
โอเคโอ้ยน้องไก่ได้ไงอ่ะอ๋อนี่ไงน้องไก่น้องไก่
งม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 
นอนเรานอนละ
อุ๊ยอย่างอร่อยอ่ะเอ้ยรีบนอนรีบนอนรีบนอนงับ
นอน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 
โหนอนตัวจมด้วย
เออ
ไปตูทำไมนอน
อ้าว
เราขายของนะ
ทุกคนฉันตาย
โอ
จูบีไม่
อ้าว
้ฉันหลับแป๊บนึงนะ
ยอมนอน
และในขณะนั้นเอง เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
ใครอ่ะ
นี่ฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่ครอบครัวเลมอนนั้นมันจะออกจากบ้านหลังนี้ ฉันด้วยฉันคิดว่าบ้านว่างเปล่าแบบนี้คงขโมยทุกอย่างได้ง่ายเลยทีเดียวนะ งั้นพวกเราไปพักผ่อนกันก่อนดีกว่าและเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาขโมยยกเขาบ้านมันกัน
โอเค
<laughs> โอเคทำไม
ยินยอมเหรอ
ติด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  ทุกคนตื่นได้แล้วพวกเราสายแล้วเฮ้ยนี่มันกี่
โอ้ ง่วงจังเลย
อุ้ย
โมงแล้วอะเพื่อน
สิบเอ็ดโมงเช้า
สายจริงด้วยอะ
สิบเอ็ดโมงอ่ะ
สิบเอ็ดโมงเช้า
สิบเอ็ดโมงแล้ว
นี่จริงๆเนี่ยพวกเราจะต้องตื่นตั้งแต่สองชั่วโมงก่อนแล้วนะ
อ้าว
อ้าว
งั้นพวกเรา
เอา
พวกเรารีบไปแต่งตัวเหอะไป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 
โอ้ แล้วก็นอนนะ
เร็ว ๆ ๆ ๆ
แม่แม่ทิ้งเราไว้ในนี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะลองไปหาทางปลุกไหมอะคงมีผู้ใหญ่อยู่ที่นี่แหละโอ้โหด้านนอกหิมะตกแรงด้วยฉันว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาไปก่อนเราไม่รอเราล่ะเราจะทำยังไงดี
แม่
แม่แม่เควิน
แม่
รอด้วยค่ะ
แม่เควิน
อยู่ไหน
รอด้วย
อยากไปด้วยอ่ะรอด้วย
หนูอยากไปปารีสอ่ะ
แม่เควินอยู่ไหนครับ
ในครัว
เฮ้ย
แม่
หรือเปล่าเจ๊
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเลยทุกคนไปดูในครัวเร็ว
ไม่เห็นมีใคร
บ่มีภัยเลย
ผลไม้อยู่
เลย
ใช่ไหม
ในตู้เย็นหรือเปล่า
เราเล่นเกมก่อน
ไม่มีอ่ะ
เราเล่นเกมเราเล่นเกมดีกว่าไม่ไปละ
เฮ้ยพวกนายมีใครเจอแม่ฉันไหมอ่ะ
ไม่
ไม่
ไม่เจอ
เจอ
เลยอ่ะ
เลยอะเควิน
ทำไงดีอะ
ห้องนั่งเล่นก็ไม่มีเนี่ย
อย่างแล้วแต่ว่าที่ที่เราไม่ได้เช็คมีอยู่ที่เดียวนั่นก็คือห้องใต้ดิน
โอเค
อืม
อ้าวบ้านเควินมีใต้ดินด้วย
งั้นก็เป็นทางที่ดีลองลงไปดูข้างล่างก็ได้เผื่อแม่ซ่อนแอบ
ปะ
ชึบโอ้โห
ๆ ๆ ๆ
ฉันว่าห้องใต้ดินมันดูมีกลิ่นอับๆแปลกๆนะ มามามาตามมาทุกคน
อืม
ไปแฉบชื้นเหรอ
อะไรอ่ะไปไป
เยอะไหมอะ
โอ้โหดูนี่สิฉันลองส่องหาก่อนแม่
โอ้โห มีใยสแมงมุมด้วยนะ
พ่อ อยู่ไหน ที่นี่ดูเก่าเก็บมากน่าจะไม่ได้ลงมานานแล้วล่ะ
นี่มันกล่องอะไรอ่ะ
อยู่ในกล่องพัสดุหรือเปล่า ใครจะบ้าอยู่ในกล่องพัสดุกันเล่า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ้ย
อุ้ย
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
ชาชา เออเออเออทุกคนฉันได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เขาบอกว่าไอ้เตาผิงเนี่ยมันมีพลังงานบางอย่างเรารีบขึ้นไปข้างบนกันเถอะ
ฮะ
ใช่เหรอ
เตาผิงผีสิงเหรอ
มันจะมีได้ยังไงเราเตาผิงผีสิงอ่ะนายคิดมากไปเองหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
อืม
เอาน่าแต่อย่างน้อยพวกเขาก็หายไปตามที่ฉันขอไว้ตอนก่อนนอนเลยงั้นตอนนี้พวกเราก็ happy ถึงเวลาฟรีสไตล์
โอ
อู้ เราทำอะไรก็ได้
ในขณะนั้นเองบนเครื่องบิน นี่คุณฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนลืมอะไรสักอย่างอะค่ะ เฮ้ยคุณนี่ก็ต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนะ relax บ้างทำตัวให้สบายๆนะไม่มีอะไรหรอกทุกอย่างมันจะโอเค อะ ฉันฉันรู้แล้วค่ะอะไรคุณเราลืมเควิน และเด็กๆค่ะโอ้โห
โอ้โห
มันมันมันน่าลืมเว้ย
ลืมลูกทิ้งไว้ที่บ้านเนี่ยนะ
เป็นเป็นคน
ลืมคนเป็น
ลืมได้ยังไงนะคะ
ยังไง เป็นคนยังไงก่อนน่ะ
โอ้โฮ
และในขณะนั้นเองหน้าปากซอยบ้าน
บอกเลยนะเป็นฝูงเหรอนี้
เน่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 ครอบครัวเลมอนน่าจะไปแล้วล่ะดูเหมือนว่าพวกเขาจะไปเป็นอาทิตย์เลยด้วยฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะยกเขาบ้านเขาแล้ว
นี่
ฉันด้วยฉันด้วยโอ้ย นี่พวกนายเฮ้ย
เฮ้ย
มีมีใครได้ยิน
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงปิดประตูรถเหมือนฉันบ้างอะเมื่อกี้
เออ
ได้ยิน
ปิดอย่างดังเลย
ได้ยินเหมือนกัน
ใครจะมาเวลานี้เนี่ยที่เนี่ย
นั่นน่ะดิ
ญาติแม่หรือเปล่าเขาตกเครื่องเหมือนเราหรือเปล่ามารับเราแน่
เฮ้ยแอบดูแอบดูแอบดู
เฮ้ยจริงเหรอ
เอางี้ไหมฉันว่านะทางที่ดีที่สุดเราควรจะเปิดไฟให้สว่างๆไปเลย
งั้น ลอง
โอเค
หาเตาไฟที่เป็นแบบนั้นเปิด
เปิดแล้วกัน
สวิตช์
ไฟเร็ว
สวิตช์ไฟเหรอ
ๆโอเค
สวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ
สวิตช์ไฟนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ปังเปิดเลย
โอเค อุ๊ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าไฟมันจะติดนี่เอ๊ะฉันมั่นใจว่าพวกเขาออกจากบ้านไปแล้วนี่นา อืมมีอะไรแปลกๆสักอย่างฉันว่าเราควรกลับไปก่อนดีกว่านะและเก้าโมงเช้าเราค่อยมาใหม่มันนะสิฉันก็กลัวเหมือนกันนะ
อืม
ฮะเดะ
อืม
ดูเหมือนว่าจะมีคนแปลกหน้าสองคนพยายามจะปล้นบ้านเรา โอ้ใช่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  งั้นเราต้องเตรียมตัวรับมือกับเรื่องนี้นะเพื่อน
ทำไงอะ
เออ
ไงอะ
ๆเอางี้ไหม
ทำไงดีอะ
แถวบ้านนี้เนี่ยมันมี store อยู่ถ้าเราไปซื้ออุปกรณ์มาต้องจัดการพวกนั้นได้แน่
โอ้โฮ
โอ้
ร้านขายของชำ
บลิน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 
มีเด็กแว้นด้วยเหรอ
โอเคโอเคทุกคนสิ่งที่เราต้องการก็คือค้อนกาวเชือกแล้วก็ไม้
อืม
โอเค
แยกกันหาดีกว่า
ไป ได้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 
ไปไปไป
โอเคจัดไป
ได้ได้เดี๋ยวหนูไปหาเชือกให้
เดี๋ยวฉันไปหาก่อนนะคุณพนักงานครับกาวอยู่ที่ไหนครับผมกาวอยู่ในชั้นนะครับผม แล้วนี่ล่ะครับโหเอามาซุก
อุ้ยเจ๊แป้งหนูเจอไม้แล้ว
เจอกาวแล้วหนึ่ง
เจอคอนแล้วครับเจอคอนแล้วครับ
นี่ครับไม้
ผม ผมก็เจอไม้
เยี่ยมเอาล่ะทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วไงต่อดีล่ะฮะเควินเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า
ครบแล้วโอเค
เอาไม่จ่ายตังค์เหรอ
ไม่จ่ายตังค์เหรอ
ไม่จ่ายตังค์ขโมย
ขโมย
ทุกอย่างไวมาก
นี่ทุกคนตามฉันมานะเราจะเดินกลับบ้านแบบโรแมนติกนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห
ได้เลยแล้วทำไมก่อนหน้านี้เราเดินหรือเรานั่งรถมาเอ๊ะเควิน
เราเดินมา
ทำไม รถแวนมันดูขับตามเราแปลกๆอ่ะ เฮ้ย
ข้างหลังเนี่ยนะเออว่ะ
โอ้ใช่
เฮ้ยหน้าหน้าตามันดูคุ้นๆนะเฮ้ยพวกนายนั่นมันพวกโจรไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยเขาขับรถชนฉันด้วยอ่ะ
ฮะ นาย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เป็นไรเปล่า
รีบไปรีบไป
ไอเด็กนั่นที่อยู่บ้านเควินนั่นมันชนคนอื่นด้วยเอาชนลากกันเป็นขบวนเลยเฮ้ย
โดนชนเหรอ เอา
มา
พวกเรา
เอ้า
แล้ว
รีบไปที่อื่นเถอะ
หนีเร็ว
ไปแล้วแค่วิ่งวิ่งแล้ว
ตามเควินไปตามเควินไป
วิ่ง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 
ฉันมีทางลัดที่อยากจะบอกพวกนายพวกนั้นเนี่ยน่าจะตามมาไม่ได้แน่ดูเหมือนว่ามันจะสะกดรอยตามเราไปจนถึงบ้านเลยล่ะพี่โม่เรารีบเดินหน่อยตอนนี้เราตกขบวนแล้วเนี่ย
เขาพาเราเข้าป่ามันน่า
คิวคิวคิว
จะดูหนูหนูหยุดรอ
กลัวมันมืดอ่ะ
หนูรอหนูรอเจ๊แป้ง
เฮ้ยใครมีไฟฉายบ้างไหมอะ
ไม่มี
ตามสีผมหนู
ปาง
เลย
มา
ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
มาเลย มาเลย หนูรอแล้ว
เฮ้ย
มืดนะเนี่ยมืด
น่ากลัวฉันว่าเราควรแจ้งตำรวจนะถ้าพวกเราหนีกันเองเราอาจจะไม่รอดแน่พี่ไม้ไม่ต้องขายของตรงนี้
ใช่
ขายของ <laughs> ขายของก่อน
ให้ของก่อน
เอาล่ะ ถ้าเดินไปทางนี้เนี่ยแล้วข้ามหนองน้ำไปเราก็น่าจะถึงบ้านแล้วล่ะ
โอ้โหไม่ข้ามไงอะ
และรู้สึกว่าหนองน้ำ
โอ้ย
โอ้โฮ
ตรงนี้มันเป็นน้ำแข็งปลอดภัยหายห่วง
แน่ใจเหรอ
อุ้ยเอาละลายต่อหน้าต่อตาเลย
อุ้ย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดปุ๊บละลาย
เออ
อ๋อ
ละลายเร็วไปไหม
สงสัยโลกมันจะร้อนนะเพื่อน
ร้อนเร็วเชียวนะ
เอลนิโย
มัน มันดูไม่ค่อยเป็นน้ำแข็งเลยเนาะพี่กิต
อืม
เออ
มันแข็งจริงเหรอเนี่ย
มันดูเป็นสลอปี้อ่ะ
นึกว่าเศษ
อืมเราไม่มีทางเลือกแล้วเอาละทุกคนกระโดดข้ามก้อนน้ำแข็งนั้นไปแล้วกันอย่าตกเป็นแจ็คกับโรสนะ
อ้าว แล้วเควิน
โอเค
โอเค
ได้เลย
ไปไหนแล้วอะเจ๊
อุ๊บ
ไม่รู้สิเควินบินไปแล้วมั้งรึบ
ไปแล้ว
วิ
เอาละ
โอ้โหมันลื่นนะทุกคนระวังมันลื่นมันลื่น
ได้
มันลื่น
อุ้ย
ๆ ๆ ๆ ๆ
มากมันลื่นมาก
มันมืนมันมืน
มันมันอะไรนะ
อึบจุบ
มันมืน
ใกล้แล้ว
เฮ้ย
มันมึน
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
จุ๊บแจง
มา
เฮ้ยเพื่อน
มาเร็วมาเร็ว
แล้ว
เควินวาร์ปมาเควินวาร์ปมา
เฮ้ยวิ่งอยู่หน้า
เฮ้ย
เควิน
แค่วิ่งไวมาก
พวกนายช้าจังเลยเนี่ยฉันรอนายตั้งนานแล้วโอ้เย็นก็เย็นหนาวก็หนาวนี่จนหัวฉันเหลืองหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
เก่งจังวะไอ้เควิน
เรากลับบ้านกันเถอะตอนเนี้ยฉันรู้สึกอยากอยู่ในที่อุ่นๆจะแย่อยู่แล้วอะ
ใช่ฉันหนาวอ่ะ
หนูด้วย
นะงั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ตะลุงนั่น
อ๋อ บักโจลี่
ตะแก่
คือตาแก่โจลี่
นี่
แล้ว แล้วเข้า เข้าไปได้เหรอ?
นี่เด็กๆฉันขอยืมสักหนึ่งดอลลาร์ได้ไหม เฮ้ยไปให้ห่างๆจากพวกเรานะตาแก่แกมันฆาตกร
อืม
ใครๆก็รู้
ไปเลย
ได้โปรดเถอะนะฉันต้องการเงินหนึ่งดอลลาร์จริงๆ
ก็ให้เขาก็ได้มั้ง
ปางคิดว่าไงอะเราควรจะให้เขาดีไหม
อืม หนูว่าเขาน่าสงสารน่ะ
เราให้ไหมอ่ะ
เอ
หนูให้
ว่าไงอ่ะ
องั้น
อะ
ปางมีใช่ไหมล่ะงั้นปางเอาไปให้เขาแล้วกัน
มี
เออปางให้โอเค
ได
อ่า
ทุกคน
อ่าอ่าดอลลาร์
้ ๆ
ทุกคนโหวตอันบนนะฮะก็คือโหวตเพื่อให้ปางจ่ายนั่นเอง
ก็ให้ให้ก็ให้
จ่ายก็ได้
โอ้ ปรางเธอใจดีกับฉันมากเลยนะขอบคุณจริงๆ อย่าฆ่าพวกเราแล้วกัน
อืม
ใช่
อืม อย่าอย่าทำหนูนะ
อืม
ไว้ชีวิตพวกเราเถอะ
กินน้ำมะนาวไหมอ่ะ
<laughs>
ไม่มีตังค์เหรอ
service เหรอ
กลับมาบ้านแล้ว
และแล้วพวกเราก็กลับมาบ้าน เฮ้ย ตอนเนี้ยพวกเราต้องทำการติดตั้งอุปกรณ์นิรภัยที่จะ
โอ้
โอ้โฮ
ป้องกันพวกเราจากบ้านหลังนี้
โอ้โห
มาเป็น
เยอะ
เอาละ
แผ่นเลย
มาก
ไม้ที่เราซื้อมาจากแผ่นเดียว ตอนนี้มันกลายเป็นหนึ่งร้อยแผ่น
โอ้โห เยอะมาก
ปิดทั่วผนังทุกที่
อะไรจะไปขนาดนั้น
ให้ที่นี่ดูปลอดภัยที่สุด เอาละทุกคนเรามีเวลาหกสิบวินาทีเท่านั้นก่อนที่พวกโจรจะ
เคช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
มา
มาเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
ช่วยด้วยผมอยู่ในกองไม้ผมอยู่ในกองไม้ผมออกไม่ได้
พี่พี่โม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไรประโยชน์
ช่วยด้วย
พี่โมไรประโยชน์มาก
โอเค ๆหนูช่วย หนูช่วย
ค่อยๆดึงออกมาค่อยๆดึงชาโบออกมา
โอเค
ช่วยด้วยช่วย
ฮึบ ทำบาน
พี่ไม้
ด้วย
นี้
พี่ไม้ทำฝั่งนี้นะฉันจะไปฝั่งนี้
เอาได้ละ
โอเคได้เลยได้เลย
ฮึบ
ขึ้นได้หมด
เร็ว ๆ ๆ ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน
โอเคประตูหน้าบ้านยังไม่หมดนะโอ้ยเหลือเวลาแค่
มันมีตั้งหลายที่
โอเคตรงนี้เสร็จแล้ว
สามสิบวิเท่านั้น เร็วหน่อยเถอะฉันได้ยินเสียงรถแล้วอ่ะได้เลย
ก
เร็ว
เควิน
กำลังทำอยู่
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
แหมในขณะที่พวกเราทำอยู่เควินยืนมองดาวปิบๆเลย
อือหือ
ก็เป็นเจ้าของบ้าน
ไม่ช่วยเลย
เควินมันขี้
อะเนาะ
เอาหน้าไม้ตีตีเควินได้ไหม
เกียจ
ตีมันทำไม
ตีมันสลบเลยมันไม่มีประโยชน์
อุ๊ย ในนี้ก็ต้อง
เฮ้ยช้าดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่
เจ็ด
เฮ้ย
ตีตียียี
วิ พวกนายเร็ว ๆ เข้า
อีกสองอันอีกสองอันอีกสองอัน
โอเคโอเค เหลืออีกแค่สิบสามวินาทีเท่านั้
ห้องครัวด้วยนะทุกคน
น
เร็ว
เฮ้ยมีห้องครัวด้วยเหรอ
มีห้องครัวอีกเหรอ
หยิบ
มีมี
ใช่
ไปคนละอันหยิบไปคนละอัน ห้า สี่ สาม
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
สองหนึ่ง
จะไปทำได้ยังไง
แล้ว
ทันไหม
ไม่ทันน่ะ
โอ้โห โอเคโอเคไม่เป็นไรเท่านี้ก็เพียงพอแล้วรอจนกว่าพวกนั้นจะมาติดกับแล้วกัน
ไม่นะ
และในเวลาสามทุ่ม พวกเราเงียบหน่อยนะ
อ่ะ
ฉันว่าอีกไม่กี่นาทีพวกมันน่าจะมาถึงแล้ว
เราไม่ไปซ่อนเหรอ?
เฮ้ยฉันจะรอดูว่าประตูนี้มันจะปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะ
แต่
เซอร์ไพรส์
อุ้ย
เฮ้ยมันเอาหน้าเข้ามาในช่องหมา
ทำไม
อ๋อเนี่ยในช่องหมา
ทำไม
โอ้
เอาละฉันจะแอบเข้าไปในบ้านแกพวกเราเหยียบหัวมันเลยได้
ลุย
เอ้ยเหยียบ
นี่นะ
เฮ้ย
ยี่ยี่
นี่นะเหยียบหัวมันนี่นะเหยียบ
ยี่
เอาไปทั้งแผงเลย
นี่ เอาไม้ตีมัน
มวบมวบมันดิมวบมัน
โอ้ยโอ้โหเด็กพวกนี้
ฮ่าฮ่า
แกต้องเจอดีแน่เฮ้ยพี่ไม้
ตี ตี
เฮ้ย
ไม่เปิดประตู
เอา
พี่ไม้
เลย
เดี๋ยวตีตี
เอาล่ะวันนี้เป็นโชคไม่ดีของพวกแก
อุ้ย
ตาย ตายแล้ว
หนีแล้ว
โอ้หนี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 
เฮ้ยผู้ใหญ่
อ้าย มันตามหนู
เอ้ ย
หนีไปไหนกัน
ปังสู้มันปัง
พวกเราวิ่งหนีวิ่งหนีอย่าต่อสู้กันบ้าง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ยมัน warp มามัน warp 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 มัน warp
เออเด็กหญิงจุ๊บแจงว้าเด็กหญิงปลางตายไปแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยทำไงดีปางเกิดได้ไหมปาง
มันวาร์ปได้ไงอะ
ว้าย
เกิดยังไง?
โอ้มันมันวิ่งใส่ผมมันอยู่ในมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
พวกเราพวกเราอยู่ในห้องคอมได้พวกเราอยู่ในห้องคอมได้
มันอยู่ชั้นสอง
โอเค
มันอยู่
นี่มัน
ไม่ตามมาเด็ดขาด
ชั้นสอง
นี่มันโจรหรือผีวะเนี่ย
มันอยู่ชั้น มันอยู่ชั้นสอง
แอบมันแอบมัน
มันอยู่ชั้นสอง
มันน่ากลัว
โอ้ยโจรผี
เฮ้ยมันมา
โอ้ยใครโดนใครโดน
เออเอ้ยมันมันหกสูง มันหก
ตีตีตี
เฮ้ย
สูง
หกสูงมันหกสูง
มาแล้ว หนูมาช่วยแล้วทุกคน
แป้งออกมาแป้งออกมาโดนมันกัด
มันตีลังกาด้วย
โอ้มันกัดมันกัดแป้งมันกัด
เออสล็อตแกต้องโดนฆ่า
อี
เฮ้ยมันเฮ้ยมัน
มันตามพี่กิตมาแล้วอ่ะ
ตามตะกิดไป
ไอ้บ้าตามมาทำไม
ว่าไรพี่กิตสู้
ชะโม ชะโม ชะโม
อย่ามาลากใส่ผม
ว้าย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 ฉันจะลองขึ้นไปด้านบนนะฉันว่าด้านบนน่าจะมีที่ซ่อนอยู่อ่ะ
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
มานี่มานี่มานี่
เอ้ยเอ้ยมันหายไปมันหายไปไหนอะ
มานี่มานี่มานี่
พี่โมตรงนี้ปลอดภัยใช่ไหม
ไปเราไปห้องนอน ไปห้องนอนไปห้องนอนไปห้องนอนดีกว่าห้องนอนอุ้ย
โอเค ว้า ยพี่โมมันมา
เอ้ย
ฉันรู้ว่าพวกแกจะไปซ่อนในห้องนอนหนูน้อยชาโม
อย่า
ว้าย พี่โมมันติดผนัง้
โอ
เฮ้ย
ที่มันใช้บั๊ก
เราไปห้องใต้ดินกันเถอะเจ๊เร็ว
พวกเรารีบไปซ่อนที่ห้องใต้ดิน
นี่
นี่โจรหรือผีเนี่ย
น่ากลัว
เออ
โอ้ยเกือบไปแล้วเชียวเมื่อกี้มันทุบปางหัวแตกเลย
เออ
ใช
อะ
ใช่่
โอ้ปัง
เอาละทุกคนรีบหาที่ซ่อนเถอะตรงนั้นเนี่ยมีตู้ร้างๆอยู่ฉันว่าน่าจะพอซ่อนได้ตู้นี่นี่ตู้นายเหรอ
ตู้
โอ้โหนี่เรียกตู้
โอ้
ฉันเข้ามาแล้วอะ
เหรอเนี่ย
ตู้ใหญ่มากอะบึ๋ง
อืม
ยังกับกล่องอะไรไม่รู้
แล้วนายแน่ใจเหรอว่ามันจะอยู่ในนี้มันจะปลอดภัยอะพวกโจร
คนเยอะจังเลย
ไม่รู้อะ
อาจจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะเควินเฮ้ยเฮ้ย นี่ มีแค่ห้องเดียวที่เรายังไม่ได้เข้าไปสำรวจเฮ้ยทุกคนเงียบ
เขาไม่เห็นจริงๆเหรอ
เงียบอยู่เงียบอยู่
อย่าขยับนะทุกคน
แล้วเควินไปไหนอะ
ตอนนี้
เราต้องทำตัวเป็นตุ๊กแก
มันเข้ามาแล้ว
ตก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 
เฮ้ย มันเห็นเหรอ?
เออ อยู่ในตู้หรือเปล่านะ
อัพแอร์
มันได้กลิ่นเราไหมอะ
อัพแอร์
หรือว่าอยู่ในกล่องนะเอาไงต่อดี
เอาไงอ่ะ
เอาไงดีเนี่ยออก
ออกไหม
เราต้องรีบออกจากที่นี่นะ เอางี้ไหมฉันมีแผน ถ้าเกิดว่าเออฉันน่ะจุดไฟแล้วฉันจะเรียกร้องความสนใจจากมันพวกนายรีบวิ่งนะนับ
ฮะ
หนึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง และสาม
เอาวิ่ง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 ก็ได้
วิ่งเล ย
วิ่งก็ได้วิ่งก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาล่ะพ่นไฟเลยพุ่งไป
เอาละ
วิ่ง
ไป
เฮ้ย
ไปเร็ว
เฮ้ยมีใครสักคนวิ่งอยู่ตามไป
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ตามไปเลย เราออกจากที่นี่เลยได้ไหมอะ
ปิดประตูปิดประตู
เอาไปไง
ออกได้ไหม โอ๊ยออกไม่ได้อะ
เราอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้นะเนี่ยเราจะไปที่ไหนดี
ทำไงดีฉันอยากกลับบ้านแล้วฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว
หนูหนูด้วยหนูด้วย
เอางี้ทุกคนตามฉันมาที่ชั้นสอง
เอา
โอเค
ชั้นบนเลยเหรอ
โอเคตามไปเลย โอ้
นายแน่ใจนะว่าที่นี่จะปลอดภัยอ่ะที่บ้านของฉันนะมีบ้านต้นไม้อยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะพอหนีเออเออเออพวกเธอติดกับพวกเราแล้ว
ไม่
เฮ้ยทุกคนใช้อาวุธทั้งหมดที่มีกำจัดโจร
มาดิ
เออ
มาดิ
หวดหวดเลยครับหวด
มาดิครับ
อ้ายโจรบ้า
แฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่
อุ้ยทำไม
เอา
เฮ้ยไม้ฉันพังไม้ฉันพัง
ไม้ไม้หาย
พวกมันสลบไปแล้วตอนนี้แหละคือโอกาสในการหนีปีนออกไปนอกหน้าต่างและกระโดดข้ามไปยังบ้านต้นไม้
อุ้ย
โอเค
โอเค
เควินนายกระโดดแบบเร็วมากนายคือสไปเดอร์แมนเหรอ
โห
โอ้โฮ
หวาดเสียว
อุ้ย เอาจริงป่ะถ้าตกลงไปฉันว่าอือหือ
หวาดเสียว
น่าจะตายอ่ะ
โอ้
ตาย
ว้าวตัว จะกลัว
เสียวขาเลย
โอ้ย
กระโดดดีๆนะนั่น
โอ๊ย
ล่วง
พี่ชาโมตายลงไปแล้ว
แจ้มาแจ้มา
พี่ชาโม
ล่วงเล ย
ไม่เป็นไรพี่โมเราจะเรียกรถพยาบาลให้นายโอ๊ยเกือบ
โอเค
โอ้โฮ
เฮ้ย
ฉันผ่านแล้ว ฉันผ่านแล้ว
ดีนะพวกเราเล่นออบบี้บ่อย
โอ้นึกว่าไม่รอด
โอ้
เรายังพอรอดอยู่
โอ้โห
และเราปลอดภัยแล้วใช่ไหมเควิน ใช่ฉันคิดว่างั้นเอาล่ะพวกนายทำใจดีๆไว้เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกตำรวจณบัดนี้ ไม่ทำแบบนั้นหรอกคิดจะหนีไปไหนพวกเรามาแล้ว เฮ้ย
จะจะ โจรน่ะ
เฮ้ย
ไม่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 
กันไกล
พวกนาย หากรรไกรเร็วเราต้องตัดเชือก
ไกด์อยู่ไหน
ไม่ไม่รู้อะ
กรรไกรอะ
ตรงนี้เหรอ?
อยู่ไหน
นี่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 เอา
นี่ พี่กิตตัดเลย
อุ๊ย
อย่าโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้
เฮ้ยโจรแตก
โอ้โห
มันอ้าวอุ้ย เขาตกลงไปข้างล่างสุดเลยอะ
จะตายไหมอะ?
สมหน้า
เย้ และแล้วพวกเราก็รอดละ
อุ๊ย
เฮ้ยเอางี้ดีไหมเพื่อนฉันว่าเราเผาต้นไม้นี่เลยดีกว่า
โอ้โฮ มันจะเกินไปหรือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนายนายแน่ใจนะนี่มันเป็นความคิดที่บ้ามากเลยนะเพื่อน
เราแค่เด็กเองนะ
ฉันบอกให้นายเผาไงล่ะไอ้มาก
อุ้ย
เฮ้ย
อย่าทำเราอุ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย นั่นมันตาแก่โจลี่นี่
จอลลี่
คุณลุงโจลี่
คุณลุง
เฮ้ยเขามาฆ่าสองคนนี้ให้ พวกเขาดูเหมือนว่าลุงช่วยชีวิตพวกเรา
ฆ่าเหรอ
บุญคุณต้องตอบแทนด้วยบุญคุณเธอช่วยฉันฉันก็กลับมาช่วยเธอนะจ๊ะปลางน้อย
<laughs>
ลุงมีใจเหรอ?
<laughs>
ลุงยิ้มอ่ะ
เย้
ยาฮู
และแล้วพวกเราก็ดิ้นไปดิ้นมาเพราะว่าเราชนะเกมนี้เป็นที่
โอ้โหดูท่าดีใจ
ชูฮู
เรียบร้อย
โอ้
เย้
ดิ้นแล้ว น้ำมะนาวกระชอกเมื่อกี้
อื้อฮือ คนเยอะมาก
เฮ้ยเพื่อนถ้าเกิดเราไม่ได้ให้ตังค์เขาจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เออ อยากรู้เหรอ
เฮ้ยฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าฉากจบที่พวกเราเนี่ยไม่ได้ให้ตังค์ของคุณลุงโจลี่เขาจะเกิดอะไรขึ้นไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเฮ้ยทุกคนเราไม่อยากรู้หรอว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ให้เงินของคุณลุงโจลี่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ลองรู้ดิ
เฮ้ย อยากรู้
โอ๊ย แต่มันดูโหดร้ายนะ
มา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 ในช็อตนี้เนี่ยเราจะเจอกับฆาตกรโจลี่ <laughs> โอ้นี่มันคุณลุงโจลี่นี่นา จุ๊บแจงได้กล่าวไว้
อื้อฮือ เสียงแหลมเชียว
นี่เด็กๆฉันขอตังค์สักหนึ่งดอลลาร์ได้ไหม
ไม่
หนึ่งดอลลาร์เหรอสำหรับนายเนี่ยไม่มีทางเด็ดขาดไอ้ฆาตกร
ใช่
อุ้ย
ฆาตกรได้โปรดเถอะนะฉันต้องใช้จริงๆเอาไปกินก๋วยเตี๋ยวไง
ใช่ฆาตกร
อืม
อืมพี่โมใจดีบอกว่า เราควรให้เขานะแค่หนึ่งดอลลาร์เอง
โอเค
โอเคไม่ให้
ผมโหวตให้
อ๋อ
ใช่
ไม่
ผม
เฮ้ย
เราไม่ควรให้เขา
ได้เดี๋ยวไปให้
ผม
มันเป็นแก๊งรีดไถเด็กพวกนายก็
เขา
ผมเป็นคนเดียวที่โหวตให้
รู้ โห เขาไม่มีทางหรอกเขาไม่มีทางที่จะไว้ชีวิตนาย
อุ๊ย
เออเอ้ยเอ้ย นี่แผนเดิมของเราเผามันให้เป็นจุน ไม่นะ
ไม่เอา
นายแน่ใจเหรอทำไมเป็นความคิดบ้าๆนะเพื่อนแฮร์รี่
เด็กตายนะ
เผามันให้ตายตายเป็นไก่ย่างห้าดาว
ไม่
ฆฆาตกร
เฮ้ยเควินถ้าเราอยู่บนนี้พวกเราจะโดน burn
เบิร์น
เฮ้ย
จุดไฟ
อ้าว แล้วเราโดนจริง
โอ
อ๋อ
้
ไม่
โหดจัง
ตาย
โหดจังวะ
อ้าว
ไม่โอ้โห
แต่เราก็ยังเต้นอยู่ดี
และ
แล้วก็ชนะ
<chuckles>
แล้วเราก็ได้ฉากจบแบบ bad ending แล้วนะครับทุกคน
เย
โอ้โ
้
แต่ฉันว่ามันดูโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า
ฮ
โอเคค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ชอบกันหรือเปล่าสำหรับ map Home Alone นะคะ Story นั่นเอง ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วย ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
บ
บ๊ายบา
ย
าย
ไปบ๊ายบ
แล้วเสร็จแล้วก็
ย
าย
กินน้ำมากินน้ำ
แล้วพี่กิตทำท่าอะไรเนี่ย นี่ฉันซื้อน้ำพี่ไม้มาแล้ว เดี๋ยวขอดูซิว่ามันอร่อยขนาดไหน
หนูก็ซื้อเหมือนกัน งำ
โอ้อยาก
ๆ ๆ
อร่อยไหมอร่อยไหม
กินมั่งอ่ะ
ท้องเสีย
โอ้ย
อื้อฮือ เปรี้ยวปรี๊ด
ไงเทียบเทียบกับไก่งวงแม่เควินแล้วเป็นไง
อืมพี่ไม้ ฉันว่าไข่งวงแม่เควินคือแบบอร่อยเลยอะ
โอ้โฮพอกันน่ะ
โทษทีมัน
<chuckles>
มะนาวเก็บไว้ประมาณสองปี
อย่างบูด
แต่ก็ต้องขอขอบคุณพี่โม่นะที่ตายสังเวยให้พวกเรา
แล้ว
พวกเราก็เลยโชคดีไม่ตายเลยสักครั้งเดียว
เออ
ว้
ไม่
เออ
าว
เย
ไม่เป็นไร้
เดี๋ยวฉันขอเต้นให้กับพี่โม่หนึ่งบทเพลงละกัน
ไม่เป็นไร
โอ้ลมหายใจเข้า
อืม
ลมหายใจออก
อืม
ดอกไม้บาน
งั้นเดี๋ยวหนูเต้นด้วยอะ
พี่ไม้ตะเบะทำไม
โอ้โหท่า
ตะเบะตะเบะ
ไป ไป ไป
ไปไปไปพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
ไปไปไป